สวัสดีค่ะ ชาวไทยใน Hamburg พวกเราโครงการ mimi mimi หมายถึงจากผู้ย้ายถิ่นเพื่อผู้ย้ายถิ่น พวกเรามีการนำเสนอข้อมูลและมีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพและปัญหาต่างๆของครอบครัว ขณะนี้นะคะ บางทีบางคนอาจจะยังไม่มีความเข้าใจแน่นอนว่ามีกฎระเบียบอะไรออกมาใหม่ๆเกี่ยวกับ โควิด สิบเก้า เพราะฉะนั้นในวิดีโอนี้เราก็จะอธิบายแล้วก็ว่ากฎเกณฑ์ใดบ้างที่ ทำให้เราอยู่ร่วมกับ โควิด สิบเก้า ใน Hamburg นะคะ ซึ่งการแพร่กระจายของเชื้อขณะนี้มีความเสี่ยงค่อนข้างสูงอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นกฎเกณฑ์ใหม่นี้จะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่สองถึงวันที่สามสิบพฤศจิกายนนี้ค่ะ กฎระเบียบนี้นะคะ บางสถานที่ก็ออกมาเข้มงวดแล้วทั้งในสถานในอาคารและนอกอาคารหมายความว่ากลางแจ้งหรือว่าออกนอกบ้านก็ต้องสวมหน้ากากทันที ตั้งแต่วันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันยี่สิบ ก็คือที่เรเพอร์บาน สไตล์ดัม หรือรานดุมบรึกเกอร์ แล้วก็ มีที่อื่นๆอีกนะคะ ถ้าคุณเข้าไปดูในเว็บไซต์ Hamburg เขาก็จะบอกวิธีการป้องกันโรคระบาดนี้ และบอกสถานที่ว่าที่ใดบ้างที่คนออกไปแล้วต้องสวมหน้ากากออกจากบ้านทันที แล้วก็ที่ที่มีคนชุมนุมเยอะๆ สถานที่ที่ประท้วงกัน ก็ต้องสวมหน้ากากค่ะ ถ้าคุณฝ่าฝืนมีโทษปรับนะคะ ขั้นต่ำหนึ่งร้อยห้าสิบยูโรค่ะ แล้วต่อไปก็คือสถานที่ใดบ้างที่ยังเปิดบริการ หรือทำงานอยู่ปกติก็คือศูนย์รับเลี้ยงเด็ก โรงเรียน เด็กโรงเรียนระดับผู้ใหญ่ขึ้น หรือสถานการศึกษาทั้งหลายแหล่ก็เปิดให้บริการอยู่นะคะ แต่ มีข้อกำหนดว่าเด็กตั้งแต่ชั้นป ห้า ขึ้นไปต้องสวมหน้ากาก ขณะเรียนตลอดเวลานะคะ และในชั้นเรียนชั้นหนึ่งจะต้องมีผู้เข้าร่วมเรียนไม่เกิน สิบห้า คนค่ะ แล้วก็ต้องเปิดหน้าต่างเพื่อระบายอากาศทุกๆ ยี่สิบ นาทีค่ะ ส่วนที่เปิดต่อไปได้ก็คือ ร้านค้าปลีกต่างๆนะคะ แต่ต้องระวังเกี่ยวกับการเข้าไป ไม่ใช่จำนวนมากนะคะ พื้นที่ต่อลูกค้าหนึ่งคนก็คือ สิบ ตารางเมตรค่ะ แล้วก็ ร้านขายยา ธนาคาร ปั๊มน้ำมัน ไปรษณีย์ก็ยังเปิดอยู่นะคะ รวมถึงร้านทำผม ร้านซัก ร้านซักรีด และร้านขายเครื่องสุขภัณฑ์ต่างๆ พร้อมทั้งเครื่องใช้ในบ้านและอุปกรณ์ก่อสร้างนะคะ สถานที่เกี่ยวกับกิจกรรมทางศาสนาอนุญาตให้เปิดได้ค่ะ แต่ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์และเงื่อนไขที่เขากำหนดไว้นะคะ แล้วก็ห้องสมุดก็ยังเปิดบริการอยู่ค่ะ ส่วนการไปเยี่ยมเยียนกันอนุญาตให้เพียงไม่เกิน สิบ คน แล้ว สิบ คนนี้จะต้องเป็นคนภายในสองครอบครัวเท่านั้นนะคะ ส่วนการเล่นกีฬาเล่นได้แต่คุณต้องเล่นเพียงคนเดียวหรือถ้าจะเล่นคู่คู่นั้นจะต้องเป็นคนในครอบครัวเดียวกับคุณ นะคะ ตอนนี้ไปก็จะมาดูว่าสถานที่ใดบ้างที่ต้องปิดกิจการ หรือทำได้เพียงบางอย่างเท่านั้นเช่นร้านอาหารผับบาร์คุณสามารถสั่งอาหารได้แล้วก็มารับเองหรือให้ไปส่งที่บ้านเพื่อทานเองที่บ้าน คุณไม่สามารถนั่งทานในร้านได้นะคะ รวมถึงดิสโกเทคหรือ สถานให้การบันเทิงต่างๆพักผ่อนสวนสนุกกิจกรรมก็ปิดหมดนะคะรวมถึงกิจการ ที่มีเกี่ยวกับกีฬาในร่มสตูดิโอฟิตเนส สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเช่นสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำบำบัดซาวน่า ปิดบริการทั้งหมดค่ะ แล้วก็รวมไปถึง การบริการที่ลูกค้ากับผู้ให้บริการต้องใกล้ชิดกันมากๆก็คือเช่นร้านนวดสตูดิโอสักทั้งหลายแหล่รวมถึงสถานค้าบริการคาสิโนตู้เกมต้องปิดลง ก่อนนะคะ ตามกำหนดนี้โรงละครโรงหนังพิพิธภัณฑ์และคอนเสิร์ตฮอลล์ทั้งหลายแหล่ก็ห้ามจัดในขณะนี้ค่ะ หากถ้าคุณมีอาการหรือสงสัยในโรคนี้ว่าคุณมีอาการเจ็บป่วยหรือเปล่าให้คุณติดต่อหมอบ้านของคุณหรือโทรไปที่หน่วยการแพทย์ที่ของเยอรมนีนี้นะคะหนึ่งหนึ่งหก หนึ่งหนึ่งเจ็ด เขาก็จะให้ข้อมูลและบอกคุณว่าคุณจะต้องทำอย่างไรหรือไปตรวจสอบ ว่าคุณติดเชื้อหรือไม่ที่ใดค่ะ อย่าลืมนะคะกลับมาถึงบ้านล้างมือให้สะอาดแล้วก็เมื่อไอหรือจามฮัดชื่อให้ใช้ข้อพับนะคะ ปิดไปด้วย เราคิดว่า ทุกคนต้องเข้มแข็งอดทนและต่อสู้ต่อไปดูแลคนรอบข้างให้ดีนะคะ ขณะนี้เราอยู่ในช่วงที่ว่าไม่มีอะไรแน่นอน กฎเกณฑ์อาจจะเปลี่ยนไปเราจะต้องผ่านไปให้ได้และดูแลตัวเองและทุกๆคนนะคะ ถ้าคุณต้องการข้อมูลอะไรเพิ่มเติมขึ้นเรามีเว็บไซต์ของเรานะคะก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท mimi hamburg จุด ดี อี สวัสดีค่ะ